เอ็มซ่าส์สตอรี่วันนี้ขอนำเสนอ เมื่อวาน ยังอยู่ ป้าเลื่อมเป็นหญิงชราข้างบ้าน ซึ่งสามีของป้าเลื่อม ได้เสียชีวิตไปสิบกว่าปีแล้วป้าเลื่อมอยู่กับลูกหลานหลายคนซึ่งตอนนั้น แกก็ได้มารู้จักกับน้องสาวของผมรู้จักตั้งแต่ยังเด็กจนน้องของผมเป็นสาวมีความสนิทสนมเรียกได้ว่าเชื่อใจกันเหมือนเป็นญาติสนิทคนหนึ่ง ชาวบ้านแถวนั้นชอบนินทาป้าเลื่อมว่าเป็นคนแก่ที่ไม่เหมือนคนแก่ทั่วไป ตรงที่ป้าเลื่อมแกรักสวยรักงามจนเกินเหตุมองเห็นวัยชราเป็นศัตรูจนรับไม่ได้ แม่ของผมเป็นรุ่นน้องของป้าเลื่อมหลายปี แม่เล่าว่าเมื่อสาวๆป้าเลื่อมแกสวยมากผิวขาวสูงโปร่งชอบแต่งเนื้อแต่งตัวเป็นที่หนึ่งแม้ว่าป้าเลื่อมแกจะแต่งงานจนมีลูกถึงสามคนแล้วก็ตาม ป้าเลื่อมยังแต่งหน้าแต่งตัวสะสวยทันสมัยดูมีสง่ากิริยาวาจาสุภาพอ่อนโยน น้องของผมชอบไปหาป้าเลื่อมตอนเย็นๆชอบฟังแกเล่านิทานบ้างเรื่องเก่าๆบ้างโดยเฉพาะขนมกับผลไม้ของป้าเลื่อมบอกเลยว่าน้องของผมชอบมาก บางวันก็เห็นป้าเลื่อมแต่งตัวสวย แกบอกว่าเพิ่งกลับมาจากร้านเสริมสวยทั้งย้อมผมทำเล็บ นวดหน้าและลอกหน้า แถมขัดผิวมาด้วย ป้าเลื่อมบอกว่าเห็นผมขาวๆแล้วป้ากุ้มใจ หน้าตามันไม่ดีเอาซะเลยทำผมทำหน้ามาสวยๆแล้วค่อยยังชั่ว บางวันป้าเลื่อมบอกว่าไม่สบายใจ มีฝ้าขึ้นแก้มต้องไปหาครีมรักษาฝ้าดีๆมาใช้น้องของผมบอกว่าหน้าของป้าเลื่อมก็ขาวไม่เห็นจะมีฝ้าขึ้นตรงไหน แล้วหน้าของป้าเลื่อมก็ค่อนข้างเรียบตึงผิดกว่าคนอายุใกล้เจ็ดสิบทั่วไป ป้าเลื่อมบอกว่าต้องให้เข้ามาดูใกล้ๆแล้วป้าเลื่อมก็เอานิ้วชี้ที่สันแก้มขวาปรากฏว่าเป็นแค่จุดเล็กๆเท่านั้นแต่ว่าจุดเล็กๆแค่นั้นป้าเลื่อมแกก็กลุ้มใจแล้ว เวลาผ่านไปเร็วจนน้องของผมเรียนจบ มีงานมีการทำแต่น้องของผมก็ยังสนิทสนมกับป้าเลื่อมเหมือนเดิม ป้าเลื่อมซื้อผ้าตัดเสื้อมาฝาก น้องของผมก็หาเครื่องสำอางมาตอบแทนเป็นที่ถูกอกถูกใจกัน วันเวลาล่วงเลยแต่ป้าเลื่อมดูจะไม่เปลี่ยนแปลงไปสักเท่าไหร่แต่งตัวสวยแต่งหน้าพริ้งผมตัดสั้นย้อมดำอยู่เสมอสร้อยคอสร้อยข้อมือแหวนเพชรติดตัวอยู่ตลอด ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าแกย้อมผมทุกอาทิตย์ เรื่องเงินทองไม่ต้องห่วงเพราะมีเงินเก็บมากพอแม้จะแบ่งส่วนหนึ่งให้ลูกๆไปแล้วก็ตาม ขณะนั้นป้าเลื่อมอายุใกล้เจ็ดสิบห้าปีแล้ววันหนึ่งแกก็เล่าเรื่องแปลกๆให้น้องผมฟังว่า เมื่อคืนนี้แกฝันป้าเลื่อมแน่ใจว่าตัวเองตายไปแล้วไม่ได้ฝันอย่างแน่นอนรู้สึกว่าตัวเองออกจากร่างมายืนอยู่ข้างเตียงไม่รู้สึกเจ็บปวดหรืออะไรอาวรณ์แม้แต่น้อยแกยืนมองรูปร่างที่ซูบผอมผิดตาชั่วคืนเดียวเหมือนมีแต่หนังหุ้มกระดูกไม่มีผิดหน้าตาเหี่ยวย่นมีทั้งฝ้าทั้งกระดำๆเป็นปลื้นน่าเกลียดมากตามซอกคอก็มีขี้หูดเม็ดดำๆขึ้นเต็มไปหมดทรวงอกเหี่ยวแห้งท่อนแขนและหลังมือมีเส้นเลือดเขียวๆแดงๆแถมมีกระ น่าเกลียดจนต้องเบือนหน้าหนี เมื่อก้มลงมองตัวเองที่ยืนอยู่ข้างเตียง ก็ชาวาบไปถึงขั้วหัวใจ สาวสวยผิวขาวผ่องเนื้อหนังเต่งตึงทรวงอกสะโพกกลมกลึงท่อนแขนท่อนขาก็อวบอัดแข็งแรงเมื่อไปดูที่หน้ากระจก ก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังมองตอบกลับมาหน้าตาที่เคยสะสวยในอดีตปากแดงละเลื่อยืนหมุนตัวอยู่หน้ากระจกบานนั้นอย่างพึงพอใจ ขณะนั้นเองบรรดาญาติมิตรและสามีที่ตายไปก่อนหน้านั้นก็เข้ามาห้อมล้อมตัวแกไว้คล้ายกับว่าจะมารอรับแก ในตอนนั้นแกบอกว่า แกเห็นไม่ค่อยถนัดตานักแต่ก็รู้ได้ว่าพวกเขากำลังฉีกยิ้มซ้ำยังส่งเสียงโห่ร้องคล้ายพึงพอใจกันทั่วหน้าบรรยากาศรอบตัวเริ่มขมุกขมัว ลาก่อนยายแก่ที่กลายเป็นซากศพไม่ช้าก็จะถูกหนอนกินจนไม่เหลือซาก ทันใดนั้นความเจ็บปวดก็พุ่งจี๊ดเข้าจับหัวใจ ป้าเลื่อมสะดุ้งตื่น ลุกขึ้นมานั่งหอบหายใจ ด้วยความเหนื่อยพอรู้ตัวว่ากลับฟื้นจากความตายได้ก็ร้องไห้โฮ แวบแรกน้องของผมบอกว่าคิดว่าแกดีใจที่รอดพ้นจากความตายแต่เปล่าเลยแกอาลัยอาวรณ์ร่างหญิงสาวของตัวเอง ป้าเลื่อมหยิบทิชชู่ซับน้ำตาหัวเราะเบาๆคล้ายจะเย้ยหยันตัวเอง ป้าเคยเป็นสาวสวยเหมือนหนูนี่แหละปากแดงแก้มแดงเต่งตึงไปทุกส่วนแข้งขาก็แข็งแรงชีวิตมีแต่ความสวยสดงดงามแต่ดูทุกวันนี้สิไม่รู้มันหายไปไหนหมดแล้ว แต่ป้าก็ยังสวยอยู่นะคะ น้องของผมบอกป้าเลื่อมไปแบบนั้น น้องของผมบอกต่ออีกว่าถึงป้าจะแก่กว่าแม่หนูตั้งสิบกว่าปีแต่ป้ายังดูสวยกว่าแม่หนูด้วยซ้ำเมื่อก่อนเป็นยังไงหนูก็เห็นป้ายังสวยตามเดิมเลยค่ะ น่ารักจริงแม่คุณป้าเลื่อมพูดพร้อมกับน้ำตาคลอ รวบตัวของน้องผมไปกอดพลางพึมพำเสียงเลื่อนลอยป้าก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันตอนที่เห็นตัวเองยืนอยู่ข้างศพยายแก่คืนนั้นนะ ราวเดือนต่อมา น้องของผมบอกว่าฝันเห็นป้าเลื่อมมายืนหน้าเศร้าอยู่ข้างเตียงปากแกขยับเหมือนกำลังพูดแต่กลับไม่ได้ยินเสียงอะไรออกมาน้องบอกว่า เข้าใจเพียงแค่ประโยคสุดท้ายตรงคำว่า ลาก่อน แล้วร่างที่แก่ชราก็กลายเป็นสาวสวยยืนส่งยิ้มให้ หญิงสาวคนนั้นก็คือป้าเลื่อมเมื่อตอนสาวๆนั่นเอง วันรุ่งขึ้นก็ได้ข่าวว่าป้าเลื่อมแกเสียชีวิตแล้วหลับไม่ตื่นไปตลอดกาล โชคดีที่ไม่ต้องลืมตาขึ้นมาพบกับความจริงอันโหดร้าย ความจริงที่ไม่มีใครหน้าไหนหนีพ้นทั้งนั้น และนี่ก็คือเรื่องราวของ เมื่อวานยังอยู่ เรื่องราวของป้าเลื่อม ที่มองเห็นวัยชราเป็นศัตรูจนรับไม่ได้ ติดตามเรื่องราวหลอนๆแบบนี้ได้ทุกวันในช่วงเวลาสองทุ่มทางช่อง เอ็มซ่าส์สตอรี่นะครับ